มัชฌิมารามนิวยอร์กเนี่ยเป็นวัดเถรวาทวัดแรกในแมนฮัตตันก็มันไม่ธรรมดา รู้สึกดีใจมากเลย รอมาถึงสี่สิบปีที่จะถึงเวลานี้เพราะว่าเหตุผู้ดีด้วยการงานดี เพราะว่าเขายากมากที่จะก่อตั้งที่นี่ได้ คือคนที่เนี่ยเคร่งเครียดกับการงานแล้วก็การเงินเขาโหยหาเรื่องที่จะนั่งสมาธิ พอเขาเห็นหลวงพี่บุรินทร์มาเห็นพี่เนหรือพระเนี่ยเขาก็จะเข้ามาหา ก็จะถามถึงการนั่งสมาธิที่เมืองไทยอาจจะเป็นทานศีลภาวนา แต่ที่นี่เริ่มต้นคือสมาธิแล้วก็มาธรรมะคือศีลแล้วก็ทานกลับกันเพราะว่าที่นี่เขาเรียนเรื่องต่างๆนะเรื่องที่ทำงานเรื่องครอบครัวเรื่องภารกิจของเขาทั้งหลายเขาจะเคร่งเครียดเราขยายมาถึงจุดนี้แล้ว ชาวท้องถิ่นเริ่มรู้จักแล้วแล้วก็เข้ามาปฏิบัติธรรมะเข้ามานั่งสมาธิเด็กๆโคลัมเบียก็มีห้องสมาธิให้เราไปสอนเขาด้วยแล้วก็มี United Nations ซึ่งเราก็เข้าไปข้างในไปสอนสมาธิว่าเป็นจุดศูนย์รวมของชาวโลกอ่ะใครๆก็อยากมาลงที่นิวยอร์กผู้นำทั่วโลกก็มาที่นิวยอร์ก United Nations ก็อยู่ตรงนี้ถ้าเรามีวัดที่นี่เป็นศูนย์รวมของชาวโลกนะวันนี้ยิ่งใหญ่มากนะ มันไม่ธรรมดา ก็ไม่อยากให้พลาดโอกาส มั่นใจว่าทำได้
M M I is a group of people that are devoted to what's happening here.
If you make it New York, you can make it everywhere. ที่ที่สุดแล้วอะนิวยอร์กเนี่ยทำได้โอ้สุดยอด